ป๋าครับ ผมมีเรื่องเดือดร้อนมาอยากจะรบกวนป๋าหน่อยครับ พอดีเงินเดือนผมหมื่นกว่าๆใช้หนี้ใช้สินแล้วเหลืออยู่เดือนละ800แต่ผมอยากได้รถไปดูแลครอบครัว ป๋าพอจะช่วยผมได้ไหมครับ
เหลือเดือนละ 800 800ผ่อนอะไรได้บ้าง
ใช่ครับป๋า ใช่ครับป๋า
โอ้โหซื้ออะไรได้บ้างเหลือ800
ไป ร้านมอเตอร์ไซค์มาแล้วครับป๋า
ยังไง
ผ่อน1,800
โอ้โห
ผมไม่มีตังค์ครับป๋า
นะก็เลยมาหาป๋าเสม
ใช่ครับ
มาถามป๋าเสมว่า800ผ่อนอะไรกับป๋าเสมได้บ้าง
ครับ ใช่
เอาจัดไปครับป๋าเสมจัดให้กับ
ครับ ป๋า
นิสสันมาร์ชผ่อน800 บาท
โอ้โหจริงหรือเปล่าครับป๋า
จริง
ป๋านี่มันเปรียบเหมือนพระโพธิสัตว์จริงๆนะครับ
<laughs> มึงจะขอกูเลยยังพูดเยอะอีก <laughs> ไปชม บางคนหนี้สินเยอะใช่ไหม
ครับ
<laughs> นะต้องมีน้องต้องไปโรงเรียน
ครับ
พ่อแม่ต้องดูแลเจ็บไข้ได้ป่วย
ใช่เป็นอัมพฤกษ์ครับ
ตายาย
เดินไม่ได้
หากินไม่ได้แล้ว
ครับ
นะค่าห้องเช่านะค่าน้ำมันมอเตอร์ไซค์ไปทำงาน
ใช่ครับ
นะค่าอะไรอีก นะ
เด็กครับ
<laughs> เหลือเบ็ดเสร็จ 800 800มันซื้ออะไรไม่ได้ต้องมาหาป๋าเสมเท่านั้นไป
ครับ ใช่ โอ้โห ป๋านี่มันเหมือนพระโพธิสัตว์จริงๆเลย
เอา <laughs> จะซื้อก็ซื้อไม่ต้องยอไม่ต้องยอเยอะ <laughs> กูให้มึงเล่นนิดเดียวมึงก็เล่นเกินไป <laughs> บอกว่าพอประมาณพอประมาณ
ผมหน่อย
กูบอกให้อย่าแป้นอย่าแป้นเอาพอประมาณเล่นเยอะ เอาไปที่สันมาร์ทผ่อน800 บาท นะนี่หักส่วนลดแล้วเหลือ 200,000 กว่าบาทนะอยากได้แม็กซิ่งเดี๋ยวไอ้เสมรถซิ่งเปลี่ยนให้อีกครับ
โอ้โหโคตรสุดครับป๋า
เป็นไงหน้าจอเกียร์ออโต้ด้วยนะจ๊ะ
โอ้โหไม่ธรรมดา
ล้อแม็กเดียวเปลี่ยนแม็กใหม่ให้อีกหักส่วนลดแล้วเหลือ 200,000 กว่าบาท
โคตรสุด
เงินเดือนหักลบกบหนี้แล้วเหลือใช้800 เอาไปผ่อนคันนี้เลยป๋าให้ผ่อน800
ครับ
บาท6 เดือนแรก
ป๋านี่มันเหมือนพระโพธิสัตว์เหมือนพระถังซัมจั๋งจริงๆ
ขานเนื้อมา จะซื้อไม่ต้องกันนั้นเยอะ ไม่ต้องไปเปรียบไม่ต้องไปเปรียบกูเป็นของกูอย่างนี้อยู่แล้ว
ผมชื่นชมป๋าครับผมติดตามป๋ามานานแล้วอ่ะ
อ้าว6 เดือนแรกผ่อน800หลังนั้นคือชีวิตจริงกูช่วยแค่6 เดือนเท่านั้นนะหลังนั้นผ่อนซีซ่า 5,000 ฟรีดาวฟรีกองฟรีจัดฟรีโอนป๋าเสมรถซิ่งจัดให้แชร์ไปวัยรุ่นจ๋า